แบบฝึกหัด 3.1 หน้า 88 นะคะ ข้อ 1 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนในรูปทศนิยม ข้อที่ 1 ค่ะ เศษ 9 ส่วน 10 ตัวส่วนเป็น 10 เขียนเป็นทศนิยมนะคะ จะได้ทศนิยม 1 ตำแหน่ง ได้เป็น 0.9 ข้อที่ 2 นะคะ 203 ส่วน 100 ตัวส่วนเป็น 100 เขียนเป็นทศนิยมนะคะ จะได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ได้เป็น 2.03 ข้อที่ 3 นะคะ 61 ส่วน 1,000 ตัวส่วนเป็น 1,000 เขียนเป็นทศนิยมก็จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ได้เป็น 0.061 ข้อ 4 นะคะ 7,542 ส่วน 1,000 เขียนเป็นทศนิยมได้ 7.542 ข้อ 5 ค่ะ 12 ส่วน 25 เราจะเปลี่ยนให้ตัวส่วนเป็น 100 นะคะ โดยนำ 4 คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน 12 คูณ 4 ได้ 48 25 คูณ 4 ได้ 100 ดังนั้นเขียนเป็นทศนิยมนะคะ ก็จะได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ได้เป็น 0.48 ข้อ 6 ค่ะ เศษ 7 ส่วน 8 เปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น 1,000 นะคะ 8 คูณ 125 ได้ 1,000 ดังนั้นนำ 125 คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ 7 คูณ 125 ได้เท่ากับ 875 8 คูณ 125 ได้ 1,000 เขียนเป็นทศนิยมนะคะ ได้เป็น 0.875 ต่อไปข้อ 7 นะคะ 35 ส่วน 4 เปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น 100 นะคะ 4 คูณ 25 ได้ 100 ดังนั้นนำ 25 คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน 35 คูณ 25 ได้ 875 4 คูณ 25 ได้ 100 ดังนั้นนะคะ เปลี่ยนเป็นทศนิยมก็จะได้เป็น 8.75 ต่อไปข้อ 8 ค่ะ 457 ส่วน 125 125 คูณ 8 ได้ 1,000 นะคะ นำ 8 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน 457 คูณ 8 ได้ 3,656 125 คูณ 8 ได้ 1,000 เขียนเป็นทศนิยมนะคะ จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ได้เป็น 3.656 ต่อไปข้อ 2 นะคะ เขียนในรูปเศษส่วน ข้อที่ 1 ค่ะ 0.4 0.4 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้นถ้าเขียนในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะเขียนได้เป็น 4 ส่วน 10 ข้อ 2 ค่ะ 1.6 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เขียนในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 16 ส่วน 10 ข้อ 3 ค่ะ 0.92 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 92 ส่วน 100 ต่อไปข้อ 4 ค่ะ 3.05 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น 305 ส่วน 100 ข้อ 5 ค่ะ 0.071 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เขียนในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะได้ตัวส่วนเป็น 1,000 ได้เป็น 71 ส่วน 1,000 ต่อไปข้อ 6 นะคะ 8.469 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็จะได้เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 1,000 ได้เป็น 8,469 ส่วน 1,000 ข้อ 7 ค่ะ 5.55 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ตัวส่วนจะเป็น 100 ได้เป็น 555 ส่วน 100 ข้อ 8 นะคะ 1.002 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็จะมีตัวส่วนเป็น 1,000 นะคะ ได้เป็น 1,002 ส่วน 1,000 ต่อไปข้อ 3 ค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม
ข้อ 1 ค่ะ 12.5 คูณกับจำนวนใดได้ 125
12.5 นะคะ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้นถ้านำ 12.5 คูณกับ 10 จะได้ 125 ข้อ 2 ค่ะ 0.03 คูณกับจำนวนใดแล้วได้ 3 0.03 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นถ้าคูณกับ 100 ก็จะได้เท่ากับ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ จำนวนใดคูณกับ 100 ได้ 6 จำนวนที่คูณกับ 100 แล้วได้ 66 ก็จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ซึ่งก็คือ 0.66 ข้อ 4 ค่ะ จำนวนใดคูณ 10 แล้วได้เท่ากับ 9 ก็จะได้เท่ากับ 0.9 ข้อ 5 นะคะ 8.002 คูณกับจำนวนใดได้ 8,200 8.002 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ดังนั้นถ้าคูณกับ 1,000 ก็จะได้เท่ากับ 8,200 ข้อ 6 ค่ะ จำนวนใดคูณ 1,000 ได้เท่ากับ 5 จำนวนที่คูณกับพันแล้วได้ 5 นะคะ จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ก็จะได้เป็น 0.005 ข้อ 7 นะคะ 3.05 คูณกับจำนวนใดได้ 305 3.05 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นถ้าคูณกับ 100 ก็จะได้เท่ากับ 305 ข้อ 8 นะคะ จำนวนใดคูณกับ 4.61 ได้เท่ากับ 461 4.61 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นถ้าคูณกับ 100 ก็จะได้เท่ากับ 461 ข้อ 9 ค่ะ จำนวนใดคูณ 100 ได้ 79 จำนวนที่คูณกับ 100 แล้วได้ 79 นะคะ จะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ซึ่งก็คือ 0.79 ข้อที่ 10 นะคะ 1,000 คูณกับจำนวนใดได้ 28 จะต้องคูณกับทศนิยมที่เป็น 3 ตำแหน่งนะคะ
ซึ่งก็คือ 0.028 นะคะ